รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แล้วก็ตัวที่เหลือไม่ว่าจะเป็นไนตรัสออกไซด์ซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์หรือว่าตัวเนี้ยคือน้องใหม่นะคะไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์คำว่าน้องใหม่คือพิธีสารเกียวโตเนี่ยเขาเพิ่งกำหนดว่าจะต้องควบคุมตัวนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อ
นะคะ อันืนี้จะเป็นตัวอย่าง
ม
6-7 ตัวเรื่องของก๊าซเรือนกระจก
เด็กๆจะได้รู้ว่าอ๋อตรงนี้น่าจะเป็นช่องสำหรับใส่ พวกขวด น้ำนะครับหรือใส่พวก กระป๋อง กระป๋องน้ำเครื่องดื่มที่เป็นโลหะนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเขย่าความคิดกับวิทย์รักษ์โลกนะคะ รายการที่จะเล่าเรื่องวิทย์เพื่อปลุกความคิดให้คุณเข้าใจในสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะครั้งนี้เนี่ยเรามาทบทวนความรู้กันสักหน่อยนะคะ ก็คือสาเหตุหลักของการเกิดสภาวะโลกร้อนก็คือก๊าซเรือนกระจกค่ะ ก็เป็นก๊าซที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยนะคะ ได้ปล่อยขึ้นไปแล้วก็สะสมอยู่มากมาย ซึ่งแน่นอนว่าทั้งนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญก็พยายามที่จะหาทางในการลดภาวะก๊าซเรือนกระจก เพื่อทำให้โลกของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ซึ่งการลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยทำได้หลายวิธีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานธรรมชาติมาผลิตเป็นไฟฟ้านะคะ อย่างเช่น ลม แสงอาทิตย์ หรือเพิ่มพื้นที่ปลูกป่าไม้ หรือมาตรการในการใช้ยานพาหนะ ก็เป็นสิ่งที่พวกเราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะ แต่ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ลดก๊าซเรือนกระจกก็คือการจัดการของเสีย ของเสียในที่นี้ก็คือขยะต่างๆ ค่ะ ซึ่งส้มแอบกระซิบคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ ว่าการจัดการของเสียเนี่ยมีมากมายหลากหลายวิธี และวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของการจัดการของเสีย เพื่อลดก๊าซเรือนกระจกและภาวะโลกร้อนกันค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะส้มอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุทธิรัตน์กิตติพงศ์วิเศษค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่เราจะพูดในเรื่องของการจัดการของเสียเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจากที่เราได้ทราบกันก็คือว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยทำให้เกิดภาวะก๊าซเรือนกระจกค่ะ นอกจากนี้ยังมีก๊าซอื่นอีกไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ ก็ขออนุญาตโชว์ด้วยข้อมูลนี้เลยนะคะ
นี่มีชาร์ตด้วย
ค่ะ จริงๆแล้วที่คุณส้มพูดว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันเป็นก๊าซที่อยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะยังจะมี
อืม
อีก 6-7 ชนิดก๊าซเรือนกระจกนะคะที่ทางพิธีสารเกียวโตกำหนดไว้ว่าจำเป็นต้องควบคุมหรือว่าลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกลงนะคะลองไปแต่ละอันเนาะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ อ่า
ต่อไปของส่วนที่2ก็จะเป็นแก๊สมีเทน
อ๋ออันนี้คุ้นๆเลยอ่ะ
ค่ะส่วนใหญ่เกิดจากการจัดการของเสียเดี๋ยวช่วงท้ายจะมาเล่าให้ฟังว่าทำอย่างไรได้บ้างนะคะกลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่มไฮโดรฟ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
ลูออโรคาร์บอนนะคะเปอร์ฟลูออโรคาร์บอนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเราพบในพวกระบบทำความเย็นสารหล่อเย็นนะคะแล้วก็กลุ่มที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นไนตรัสออกไซด์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นน้องใหม่ซึ่งพิธีสารเกียวโตเนี่ยเขาเพิ่งระบุว่าจำเป็นต้องควบคุมก็จะเป็นไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์นะคะอันนี้คือ
ค่ะ ค่ะ
6-7 ชนิดที่พิธีสารต้องการลดนะคะแต่ว่าอยากจะชวนคุณส้มคุยในเรื่องเกี่ยวกับความน่ากลัวของมัน
ค่ะ ค่ะ น่ากลัวยังไงต่อคะอาจารย์
อายุเลยค่ะ
อายุเหรอคะโอ
นะคะ จากตารางนี้นะคะคุณส้มจะเห็นนะคะว่าอย่างเช่น
้ ค่ะค่ะ
เปอร์ฟลูออโรคาร์บอน
ค่ะ
มีอายุอยู่ในชั้นบรรยากาศได้ถึง 50,000 ปี
โอ้โห
นานกว่าเราไม่รู้กี่ชีวิตนะคะ
นานมาก <laughs> ค่ะค่ะ
แล้วก็ประเด็นที่2คือค่าความร้อน
อืม อืม
นะคะอย่างเช่นซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์มีค่าความร้อนหรือว่าค่า
ค่ะ
global warming potential เนี่ย
อืม
มันจะต้องทุกตัวเนี่ยจะต้องเทียบกับคาร์บอนไดออกไซด์
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ปล่อยมา1หน่วยเนี่ย
อือหือ
มีความร้อนนะคะมีศักยภาพในการทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยสูงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 20,000 กว่าเท่า
ก็คือเนี่ย23,500อ่ะถือว่าแบบสูง
ค่ะ ค่ะ
และเยอะมากๆแสดงว่าถ้าพูดตรงๆก็คือ คาร์บอนไดออกไซด์ก็น่ากลัวแล้วแต่ยังมีก๊าซอื่นๆที่น่ากลัวมากกว่าอีกเหรอคะ
ยิ่งกว่า ค่ะ ทั้งในประเด็นความร้อนของมันแล้วก็ช่วงชีวิตที่อยู่ในชั้นบรรยากาศ
ค่ะ อือหือ
นะคะอันนี้เป็นในเรื่องของข้อมูลก๊าซเรือนกระจกค่ะ
ก็เลยต้องมีการควบคุม
ค่ะ
ถูกไหมคะทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะลดพวกก๊าซเหล่านี้ค่ะที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อสักครู่6-7อย่างได้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะจริงๆเป็นคำถามที่ดีนะคะแต่ว่าไม่มีหลักสูตรตายตัวนะคะที่ว่าจะต้องลดอย่างไรแต่ว่าตรงไปตรงมาที่สุดเลยนะคะแนวทางที่คิดว่ามีประสิทธิภาพสูงก็คือควบคุมที่แหล่งกำเนิด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะคะก็จากกราฟเมื่อสักครู่นะคะชาร์ตเมื่อสักครู่แสดงให้เห็นเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าแต่ละตัวเนี่ยเกิดจากแหล่งปล่อยไหนนะคะแล้วเราก็พยายาม
ค่ะ
นำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้นะคะปรับปรุงวิถีการผลิตกระบวนการผลิตนะคะเพื่อลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกจากแหล่งปล่อยนั้นๆลงนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะจะขอหยิบยกในเรื่องเกี่ยวกับตัวมีเทนนะคะซึ่งมันสามารถไป
ค่ะ ค่ะ
ศึกษาเชิงลึกในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการของเสียที่เหมาะสมได้ค่ะ
อืม อื มเมื่อสักครู่อาจารย์พูดว่าการจัดการของเสียขอเน้นคำว่าของเสียค่ะอาจารย์ของเสียนี่คืออะไรคะ
ค่ะ จริงๆของเสียเดาว่าคุณส้มคงไม่ชอบนะคะจริงๆแล้วค่ะมันคือของที่เราไม่ต้องการ
<laughs> ไม่ชอบไม่มีใครชอบค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราต้องการกำจัดทิ้งนะคะในชีวิตประจำวันจริงๆแล้วมีหลากหลายแหล่งนะคะที่มาไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนของเรานะคะชุมชนสถานศึกษาโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้า
อือฮึ ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
ในแต่ละวันเนี่ยล้วนแต่เกิดของเสียทั้งนั้นนะคะ
อืม
นอกจากนี้ทางกรมควบคุมมลพิษค่ะคุณส้มก็ได้กำหนดแล้วก็ แจ้งประเภทของของเสียไว้ประมาณ4ชนิดนะคะ อย่างแรกเลยเป็น ของเสียที่เป็นขยะอินทรีย์นะคะ
ค่ะ
พูดง่ายๆคือขยะเศษอาหารที่สามารถย่อยสลายได้นะคะ
อ่า ค่ะ
อันที่2คือขยะติดเชื้อนะคะ ก็เกิดขึ้นจากโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
ส่วนที่3ก็จะเป็นประเภทขยะอันตรายที่มีความเป็นพิษนะคะต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็มนุษย์แล้วก็นอกเหนือจาก
อืม ค่ะ อืม
1 2 3 ที่เล่าให้ฟังแล้วก็จะจัดอยู่ในขยะทั่วไปค่ะ
อื้อหือแล้ว นอกจากนี้ที่อาจารย์ได้บอกมานะคะโครงการตอนนี้ที่มีการเริ่มทำที่แบบว่าช่วยในเรื่องของการจัดการของเสียแล้วก็ลดโลกร้อนตอนนี้มียังคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ มีแล้วค่ะ
มีแล้วด้วยเหรอคะอุ้ยน่าสนใจ
ค่ะเป็นที่น่าดีใจว่าประเทศไทยก็เริ่มดำเนินโครงการที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็นำร่องอยู่หลายโครงการเช่นเดียวกันเดี๋ยวมาเล่าให้คุณส้มฟังบ้างดีกว่าว่ามีโครงการไหนบ้าง้
ดีใจ ค่ะ อืม โอ้มีภาพอีกแล
นะคะ
วค่ะ
อย่างเมื่อสักครู่คุณส้มถามไว้ว่าขยะเกิดขึ้นเนี่ยไปที่ไหนเกิดจากแหล่งไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือรูปภาพของบ่อฝังกลบขยะนะคะ
อืม
โครงการที่หลายๆภาคส่วนเนี่ยเริ่มนำร่องไปแล้วเขาเรียกว่าโครงการ Landfill Waste to Energy เป็นการแปลงนะคะขยะชุมชนให้กลายเป็นพลังงาน
ค่ะ
ปกติแล้วหากพื้นที่ที่จัดการขยะหรือว่าบ่อหลุมฝังกลบนะคะ จัดการไม่เหมาะสมเนี่ย
ค่ะ
บ่อฝังกลบขยะเนี่ยนะคะจะเกิด anaerobic digestion ก็คือเป็นการย่อยสลาย
ค่ะ อืม
อินทรียสารนะคะโดยไร้อากาศ
ค่ะ
ผลผลิตที่เกิดขึ้นจากกระบวนการ anaerobic digestion ก็จะเป็นเมทเทนเพราะฉะนั้นหากไม่ทำอะไรเลยพูดง่ายๆปล่อยไว้เฉยๆ
ค่ะ น่ะ ปล่อยไว้เฉยๆค่ะ
ก็คือปล่อยมีเทนสู่ชั้นบรรยากาศ
โอ้ย
จากบ่อฝังกลบนี้นะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ เป็นที่มาของปัญหาโลกร้อนแล้วก็ก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มสูงขึ้น
ใช่ แต่เดี๋ยวนะคะเราจะเห็นว่าขยะเยอะมากเลยนะขยะเยอะมากๆอ่ะเนี่ยดูดิหืม
นะคะ ใช่ ค่ะ ที่เคยลงพื้นที่บางทีก็มีความสูง
โอ
พอประมาณอยู่นะคะ
้ ใช่แล้วมันสะสมรวมๆกันแล้วไม่ใช่แค่ขยะประเภทเดียวมันมีหลายประเภทถูกไหมคะรวมๆกันอยู่ไม่ต้องนึกถึงกลิ่นเลยค่ะก็ได้อยู่เหมือนกัน <laughs> นะคะ
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ แต่ทีนี้เราสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ค่ะ
อ่าค่ะ
หากมีการจัดการที่เหมาะสมนะคะติดตั้งระบบเก็บรวบรวมมีเทนนะคะ
อือหือ ค่ะ
อย่างเป็นระบบก็จะสามารถ
อือหือ
convert ตัว landfill waste เป็นพลังงานทางเลือกในรูปแบบต่างๆได้
ค่ะ โอ
ไม่ว่าจะเป็นผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ
้
ขนาดเล็กในบริเวณโครงการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างหนึ่งค่ะ
อืม นะคะยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมยังมีอีกค่ะอันนี้คืออะไรคะอาจารย์คะ อันนี้ด้วย
ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะ
ค่ะ
จริงๆผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมีค่า นะคะหลายโครงการสามารถดำเนินในรูปแบบของ Biomass Waste to Energy นะคะเป็นชีวมวลต่างๆนะคะในภาพนี้แสดงให้เห็น
ค่ะ
เรามีวัสดุชีวมวลเนี่ยที่มีศักยภาพในการทำเป็น Biomass Waste to Energy อยู่หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นชานอ้อย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นภาพถ่ายที่
อืม
ไปดูงานที่โรงงานน้ำตาลนะคะเขาก็รับซื้อรับเอาชานอ้อยจากเกษตรกรนะคะที่เหลือทิ้งนะคะมาใช้ในกระบวนการผลิต
ค่ะ
energy หรือว่าพลังงานในโรงงานนั้นนะคะวัสดุชีวมวลในประเทศไทยมีเยอะค่ะที่มีศักยภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นชานอ้อยที่บอกไปแล้วแกลบนะคะแล้วก็เศษไม้ยางพารานะคะล้วนแต่เป็นการแปรรูปวัสดุให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โหดีงามมากนะแต่อย่างที่บอกไงถ้าเรารู้จักกระบวนการต่างๆสิ่งพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมแต่ยังมีอีกรูปหนึ่ง
ค่ะ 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 ยังมีอีกรูปหนึ่ง
เห็นนี่คืออะไรคะอาจารย์
ค่ะ พูดถึงเรื่องของเหลวบ้างนะคะน้ำเสียนะคะเมื่อกี้พูดถึงบ่อฝังกลบขยะพูดถึงไบโอแมสนะคะพลังงานชีวมวลแต่จริงๆแล้วของเสียที่เกิดขึ้นจากโรงงานอุตสาหกรรมบางชนิดนะคะอย่างเช่นโรงงานแป้งมันสำปะหลังหรือว่าปศุสัตว์นะคะฟาร์มเลี้ยงหมู
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
บางทีหากมีการจัดการน้ำเสียที่ไม่เหมาะสมเนี่ยแน่นอนเกิดมีเทน
ค่ะ โอ้ แน่นอนค่ะอันนี้
จาก anaerobic digestion นะคะหลักการเดียวกันนะคะหลายโครงการในประเทศไทยก็เริ่มมีการทำ
ค่ะ
โครงการ เก็บมีเทน
ค่ะ
จาก biogas system หรือว่าระบบบำบัดน้ำเสียนะคะแล้วก็แปรรูปเป็นพลังงานนะคะไม่ว่าจะเป็นปั่นไฟเป็นโรงไฟฟ้าขนาดเล็กๆหรือว่านำไปเป็นพลังงานทางเลือกอย่างอื่นอย่างเช่นผลิตไอความร้อนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้ง3โครงการค่ะคุณส้ม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สิ่งที่จะได้รับคือ win-win ค่ะ
ค่ะ ค่ะยังไงคะ
สามารถคำนวณเป็น carbon reduction
ยังไงคะอันนี้ถามเพิ่ม
คาร์บอนเครดิตเคยได้ไหมคะ
คุ้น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 ค่ะ
คาร์บอนเครดิตนะคะแต่ละโครงการเนี่ยสามารถนำมาประเมินปริมาณการลดก๊าซเรือนกระจก หลังจากดำเนินโครงการได้ทั้งสิ้น
อ๋อ เหรอคะ
แล้วก็หากเรามีพันธะคู่สัญญากับต่างประเทศสามารถได้เงินได้ทองนะคะเอาไปขายคาร์บอนเครดิตนี้ให้กับประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะอันนี้อยู่ในภายใต้ของพิธีสารเกียวโต
ค่ะ น่า นะคะ อ๋อ
สำหรับในประเทศไทยของเรานะคะก็ยังจะมีโครงการ TVER นะคะที่เป็นโครงการภาคสมัครใจอะค่ะย่อมาจาก Thailand Voluntary Emission Reduction Program นะคะก็จะมุ่งเน้นให้กับภาคส่วนที่มีความสนใจเนี่ยดำเนินโครงการต่างๆที่เล่ามาให้ฟังเนี่ยค่ะได้แบบสมัครใจ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
นะคะแล้วก็จะมีพี่เลี้ยงคอยดูอยู่นะคะเพราะฉะนั้นสนับสนุนค่ะให้เกิดโครงการแบบนี้ในประเทศเรามากขึ้นค่ะ
ค่ะ นะคะทั้งหมดนี้ก็เกิดจากหลักการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเราต้องเรียนรู้นะแล้วก็ต้องใส่ใจ
ค่ะ ค่ะ
นะคะคำถามสุดท้ายนะคะจากที่เราได้คุยกับอาจารย์มาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือเรามีโครงการต่างๆเกิดขึ้นมากมายก็
ค่ะ
เห็นว่ามีโครงการต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็อาจารย์ก็เข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะคะอยากให้อาจารย์ได้ฝากถึงค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแม้พอมีก๊าซต่างๆนะคะแล้วก็มีโลกร้อนเกิดขึ้นแล้วเนี่ยทำยังไงให้เกิดน้อยที่สุดค่ะสำหรับมนุษย์ทุกคนค่ะต้องร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องไหนบ้างคะอาจารย์
โอเคค่ะ ค่ะ จริงๆตอบคำถามนี้ใน1นาทีอาจจะไม่ครอบคลุมเนาะแต่ว่าเอา2ประเด็นหลักๆละกันนะคะประเด็นแรกเลยเนี่ยอยากจะให้เรามองเรื่องของปัญหาโลกร้อนว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยอย่างน้อยเราควรจะตระหนักรู้ว่ามีกิจกรรมไหนในชีวิตประจำวันเราบ้างที่มีส่วนในการเพิ่มก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศนะคะเราจะได้ปรับเปลี่ยนวิธีการในการ
ค่ะ
ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างดีขึ้นนะคะแล้วก็ประเด็นที่2เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิถีคิดวิถีการบริโภคค่ะอยากจะให้เปลี่ยนโหมดเป็นการคิดทุกอย่างเพื่อสิ่งแวดล้อมคือ ปัจจุบันเราอาจจะได้ยินคำว่าคิดแบบกรีน
ค่ะ
มากขึ้นนะคะ เปลี่ยนวิถีการบริโภคเพื่อยั่งยืนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สภาพภูมิอากาศน่าจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดก็คือทั้งคิดแล้วก็มี
อืม
action นะคะน่าจะเป็น conclusion ที่ดีสำหรับเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็สภาพภูมิอากาศด้วยกันค่ะ
วันนี้นะคะอาจารย์พูดได้ครบถ้วนทุกประเด็นจริงๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุทธิรัตน์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะรายการของเรายังไม่จบนะคะเพราะว่าช่วงต่อไปค่ะพี่ฮู้ทำถังขยะ DIY เก๋ๆมากเลยนะคะแต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปพบกับพี่ฮู้กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ พบกับผม Hoo DIY ครับ ปัญหาขยะนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเกิดมาจากการคัดแยกขยะจากต้นทางที่ผิดประเภทนะฮะไม่เกิดการคัดแยกจากต้นทางทำให้ เกิดการ แบ่งประเภทไปรีไซเคิลหรือนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆ ได้อย่างลำบากทำให้เกิดภาวะโลกร้อนขึ้นนะครับผมดังนั้น การที่เราจะปลูกฝังให้เยาวชนของเราให้ครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ย มีการคัดแยกขยะจากต้นทางได้อย่างถูกวิธีเนี่ยน่าจะเริ่มจากนิสัยแล้วก็การคัดแยกในถังขยะของเราเองนะฮะพี่เต้าหู้เองก็เลยมีไอเดียหนึ่งนะครับที่จะนำมาเป็นประโยชน์กับทุกๆคนในการที่จะทำถังขยะคัดแยกประเภทด้วยตัวเองในบ้านนะฮะไม่จำเป็นจะต้องไปคัดแยกกันอยู่ที่แหล่งรวมถังขยะของชุมชน หรือว่า ในห้างสรรพสินค้าที่จะมีแบ่งเป็นแยกๆเอาไว้แต่เราอ่ะจะต้องเริ่มฝึก แยกจากต้นทางจากที่บ้านเราเองนะฮะโดยการใช้ กล่องพลาสติกหรือภาชนะต่างๆนะฮะ ทำมาเป็นถังขยะคัดแยกด้วยตัวเองครับผมไอเดียนี้ก็คือถังขยะคัดแยกประเภทด้วยตัวเองครับ อุปกรณ์นั่นก็คือ ถังพลาสติกนะครับหรือภาชนะต่างๆก็ได้นะขอให้มีรูปทรงที่ใหญ่พอที่จะบรรจุ ขยะ ของเราได้นะฮะในประมาณ1อาทิตย์นะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การ เก็บขยะเนี่ยจะมีการมาเป็นต่ออาทิตย์นะฮะแล้วก็ขยะแต่ละประเภทเนี่ยเขาจะมีกำหนดเวลาในการเข้ามาเก็บที่ต่างกันด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราเก็บ ถังขยะแบ่งประเภทไว้เนี่ยเราก็จะพร้อมที่จะเอาขยะแต่ละประเภทเนี่ยเข้าไป ให้กับเจ้าหน้าที่ได้อย่างถูกเวลาตรงเวลาแล้วก็เป็นการคัดแยกที่เหมาะสมครับผม สำหรับ อุปกรณ์ต่อมานะครับก็คือถุงพลาสติกนั่นเองนะฮะ ที่ผมเลือกประมาณ4สีด้วยกันเนี่ยเพราะว่าเราแบ่งประเภทคัดแยกตาม ประเภทของขยะนะครับก็แบ่งไปด้วยสีแดงสีเขียวสีเหลืองและสีน้ำเงินนะฮะสีแดงนั่นก็คือ ขยะอันตรายนะฮะพวกหลอดไฟหลอดฟลูออเรสเซนต์ต่างๆที่จะมีสารเคมีนะครับอันนี้เราต้องคัดแยกเอาไว้ต่างหากเลย สีเขียวก็คือ ขยะประเภทที่ย่อยสลายได้นะครับก็คือเศษอาหารต่างๆของเรานี่เองนะฮะอันนี้เราคัดแยกไว้แล้วสามารถที่จะเอาไปทำปุ๋ยชีวภาพต่างๆใช้ในครัวเรือนได้นะฮะถุงต่อมานั่นก็คือถุงสีเหลืองนะฮะถุงสีเหลืองอันนี้เป็นถุงขยะที่ประเภทรีไซเคิลได้นะฮะได้แก่พวกขวดน้ำพลาสติกพวกขวด PET นะฮะพวกขวดน้ำดื่มนี่แหละแล้วก็พวกกล่องนมต่างๆแล้วก็พวก แก้วต่างๆนะครับที่สามารถที่จะไป รีไซเคิลกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งและสุดท้ายก็คือ ถุงสีน้ำเงินนะครับเป็นประเภทที่ ย่อยสลายไม่ได้โดยธรรมชาตินะแล้วก็ไม่สามารถรีไซเคิลได้ด้วยอย่างเช่นพวกกล่องโฟมที่เปื้อนเศษอาหารแล้วหรือว่าพวก ถุงพลาสติกนะครับที่ใส่อาหารมานะครับมันจะเปื้อนน้ำมันต่างๆมันจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้แล้วแล้วก็ต้องคัดแยกในประเภทนี้นะครับก็คือ4ประเภทด้วยกันนะครับ อุปกรณ์ต่อมาก็คือ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดเจาะ กล่องพลาสติกนะครับให้เป็นช่องสำหรับใส่ขยะนะฮะก็ใช้ตัวบัตรกรีนะครับความร้อนที่ใช้ในการเจาะกรีดพลาสติกให้ สวยงามนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้คัตเตอร์หรือว่าใช้ กรรไกรตัดเนี่ยตัวพลาสติกที่ส่วนใหญ่จะไม่มีความยืดหยุ่นพอมันจะแตกแล้วมันก็จะหักไปนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อมาคือคัตเตอร์นะครับที่ใช้ในการเก็บรายละเอียดความเรียบร้อยในการที่เราเจาะมันจะมีรอยที่ไม่เรียบร้อยเราก็ใช้ตัวนี้ แต่งความเรียบร้อยของชิ้นงานได้และสุดท้ายก็คือปากกานะครับ marker ที่เป็น เขียนพลาสติกได้นะครับเอาไว้ใช้ ร่างช่องว่างที่เราจะเจาะ ถังขยะแยกประเภทของเรานะครับ เมื่ออุปกรณ์ครบแล้วนะฮะมาเริ่มต้นทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็คือ การเจาะช่องถังขยะของเรานะฮะ เราจะแบ่งเป็น4ประเภทด้วยกันตามสีของถุงพลาสติกเลย1 2 3 4นะครับ ช่องแรกที่เราจะทำก็คือช่องของ ขยะประเภทรีไซเคิลได้นะฮะได้แก่ขวด PET แบบนี้นี่เองขวดน้ำ ดื่มนะครับ ซึ่งเพื่อให้ง่ายในการที่น้องๆแล้วก็ผู้ปกครองจะแบ่งประเภทของขวดได้ง่ายๆเนี่ยเราอาจจะ ทำช่องว่างให้มันพอดีหรือว่าให้มันเป็นสัญลักษณ์ของ เป็นรูปทรงของตัวสิ่งที่จะใส่นะฮะอย่างขวดพลาสติกเนี่ยมันเป็นทรงกลมนะฮะเราก็ ใส่เป็นช่องวงกลมไปเลยดีไหม เด็กๆจะได้รู้ว่าอ๋อตรงนี้น่าจะเป็นช่องสำหรับใส่ พวกขวด น้ำนะครับหรือใส่พวก กระป๋อง น้ำเครื่องดื่มที่เป็นโลหะนะครับ ที่เรา ต่อมานะครับช่องที่ใส่ของแล้วอาจจะทำเป็น แบ่งสักครึ่งหนึ่ง แบบนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับของที่ขยะที่คุณใส่นะฮะบางทีคุณ ขยะคุณใหญ่หรือเล็กก็สามารถปรับตัวช่องเหล่านี้ได้นะครับ ต่อมาเมื่อเราได้ช่องที่ต้องการแล้วนะฮะเดี๋ยวเราใช้ตัวบัตรกรีความร้อนนะฮะจิ้มไปที่ตัวกล่องพลาสติกของเราเลย แล้วเราก็ค่อยๆ สังเกตว่าความร้อนจากตัวบัตรกรีเนี่ยจะทำให้พลาสติกละลายแล้วก็ มันจะสามารถกรีดหรือตัด ช่องว่างออกมาได้อย่าง เรียบร้อยนะฮะสวยงามแล้วก็ไม่แตกหักด้วย นี่แหละฮะเราจะได้ช่องทั้งหมด4ช่องนะฮะเป็นช่องขยะแต่ละประเภทแล้วก็เป็นตัวที่ช่องที่ใส่พวกขวดพลาสติกด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปเราต้องเก็บความเรียบร้อยของตัว ขอบชิ้นงานเราก่อนเพราะว่าตอนนี้พลาสติก เพราะตอนนี้เนี่ยรอยที่ พลาสติกละลายเนี่ยมันจะมีเป็น ขอบอยู่นะฮะเราก็ใช้คัตเตอร์เนี่ยค่อยๆกรีดนะครับ ค่อยๆกรีดไปเรื่อยๆจนเรียบร้อย หลังจากที่เราเก็บรอยขอบจนเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปก็คือการ ใส่ถุงพลาสติกเข้าไปในช่องนี้เองนะฮะก็ไม่ยากอะไรครับก็คล้ายๆกับการเอาถุงพลาสติกใส่ไปที่ขอบ พับไปที่ขอบถังขยะของเราแต่ว่าอันนี้จะแตกต่างกว่านิดนึงเพราะว่า1ช่อง1ฝาเรามีทั้งหมด4ช่องด้วยกันนะโดยแบ่งประเภทตามขยะแต่ละประเภทนะฮะช่องนี้อย่างที่คุยกันก็คือเป็นขยะประเภทที่รีไซเคิลได้นะฮะอย่างพวกขวดพลาสติกแบบนี้นะฮะ แล้วก็ เอา ขยะเอาถุงพลาสติกใส่หุ้มขึ้นมาด้านนอก ทำช่องนิดนึง นะฮะถ้าเราใส่เข้าไปแบบนี้ปุ๊บ เขาก็จะล็อกอยู่กับตัวช่องพอดี อาจจะมีการ ม้วนนิดนึงเพื่อความเรียบร้อยนะฮะ ลักษณะนี้ ช่องที่เหลือก็แบ่งตามประเภทเลย ขยะอันตรายนะฮะประเภทพวกหลอดไฟต่างๆที่จะเกิดอันตรายได้มีสารเคมีอยู่ข้างในพวกแบตเตอรี่ต่างๆนะฮะถ่านไฟฉายต่างๆก็จะอยู่ที่ประเภทนี้จะต้องถูกนำไปคัดแยกจัดเก็บ ต่างหากนะฮะแยกจากขยะทั่วไปเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้เราก็ได้ ตัวช่องของถุง ของขยะนะฮะทั้งหมด4ประเภทด้วยกันนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็เอาบรรจุใส่เข้าไป ประกอบกับตัวถังที่เราเตรียมไว้ ล็อกปิดเรียบร้อยนะฮะ ก็จะเป็นถังขยะประเภทนี้ จะวางเอียงๆอย่างนี้ก็ได้นะฮะ เอาไปตั้งเอาไว้สูงๆแล้วก็ใส่เข้าไปหรือจะตั้งกับพื้นลักษณะนี้ใส่ก็ได้ ข้อดีของการทำถังขยะประเภทนี้เนี่ยคือ ถังขยะ แต่ละประเภทแต่ละวันเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันของปริมาณถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถุงข้างในเนี่ยเราสามารถที่ขยายถุงเล็กหรือใหญ่ตามปริมาณขยะของแต่ละบ้านได้แล้วก็พื้นที่ในการจัดเก็บเนี่ยขยะแต่ละประเภทอาจจะไปกินพื้นที่ของขยะข้างๆได้โดยที่ ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ถังพื้นที่เล็กๆ1ถังนะฮะอย่างถ้าเกิดเราทำถังขยะที่เป็น4ถังแบ่งประเภทแล้ววางเรียงๆไว้เนี่ยบางทีขยะที่เป็นประเภทที่รีไซเคิลไม่ได้เนี่ยอาจจะเยอะในบางวันนะฮะมันก็ไม่พอใส่ทีนี้คนก็อาจจะขี้เกียจใส่ไปปนกับถังอื่นอีกนะฮะการทำถังประเภทนี้ก็ทำให้เราสามารถ ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าในปริมาณถังขยะที่4ช่องเท่าๆกันครับผม ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับที่เป็น DIY ง่ายๆ ประยุกต์จากถังพลาสติกหรือของกล่องต่างๆที่มีอยู่แล้วที่บ้านอาจจะแตกหักเสียหายแล้วเอามาทำเป็นถังขยะนะครับแล้วก็ช่วยปลูก ฝังจิตสำนึกของการ คัดแยกขยะจากที่บ้านให้กับเยาวชนและก็ในครอบครัวเองได้ครับ
วันนี้นะคะส้มได้รับความรู้แล้วก็ไอเดียการทำ DIY มากมาย แต่ว่าก่อนจะจากกันไปค่ะ แอบมีไอเดียในการรักโลกมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ อย่างเช่น ขวดที่คุณผู้ชมใช้อยู่คือขวดปั๊ม reuse นะคะใช้เสร็จแล้ว อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เอาไปล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วก็เอามาใส่น้ำรดน้ำต้นไม้ที่ไม่ต้องการน้ำอะไรมากมาย หรือเอาขวดนี้ที่ส้มถืออยู่นะคะ ไปตามร้านค้ารักโลกแนวใหม่ ที่ให้นำภาชนะของตนเองเนี่ยสามารถไปใส่ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้ด้วยรับรองแจ๋วแน่นอนค่ะเอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กับรายการเขย่าความคิดกับวิทย์รักโลกพร้อมกับส้มลาไปแล้วครั้งหน้ากลับมาเจอกับส้มใหม่ สวัสดีค่ะ
เชื่อไหมฮะว่าแม่น้ำท่าจีนนะ แม่น้ำท่าจีนเนี่ยเขาถือว่าเป็นแม่น้ำที่สกปรกที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันหอยลายที่แม่น้ำท่าจีนเนี่ยเหลือน้อยมากเพราะว่ามันถูกพลาสติกพวกนี้คุม
โอ้โฮ
นี่ เราแค่ว่าพลาสติกเริ่มต้นของไมโครเนาะ
ค่ะนี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น
นะยังไม่เข้า นะครับ
นะคะ
ทีนี้เราก็เลยมีไอเดียง่ายๆนะฮะที่เรามาช่วยกันลดขยะจากต้นทางนะครับโดยการนำขวดพลาสติกเหล่านี้แหละมาทำเป็นวัสดุก่อสร้างครับผมซึ่งสิ่งนี้เรียกว่า Eco Brick นะฮะหรือว่า อิฐพลาสติกนั่นเองนะครับ